โอเค มา เดี๋ยวรอดูกันว่าอ่าสำหรับโชว์นี้นะคะ เป็นโชว์อะไรกับ TCT สี่สองหกค่ะ
สี่สองหกครับ
You don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore.
โอ้โห
You make my life
มาเป็นแบบว่านักร้องแบบวินนี่ฮุสตัน
โอ้
แต่เราไม่รู้ว่าต้นฉบับเขานะฮะ กับเปรียบเทียบนะฮะ กับคนเมื่อสักครู่นี้จะกินกันขาดกินกันลงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอหน้าเขาเลยดีกว่า TCT สี่สองหกครับ
สี่สองหกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาละนะฮะ เจอแล้วครับรูมีนะครับ ทักทายครับ
แกเรียกฉันดูมีนะขอร้องเนี่ย
ไม่เราว่าเหมือนพระเอก
อ่ะ
เอ็ม วี เสียใจแต่ไม่แคร์อะ
น้องออยน้องก้องน้องก้อง
อ๋อเหมือนน้องกองเนาะอ่ะทักทายหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อแชมป์ครับ
เอ้ย
อย่าครับลูกอย่าครับไม่ครับ
เออ จะครับก็ครับจะคะก็คะนะครับ
ไม่ครับแล้วลูก
อ่ะแนะนำตัวใหม่แนะนำ
ดีกว่า
อ่ะเอาใหม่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 เอาได้
ตัวใหม่
อ่ามีสอง
ไหม
โอเค
เวอร์ชันใช่ไหม
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อแชมป์
อ๋อ
เจ๊ชอบค่ะลูกค้าคุณลูกค้าเจ๊ชอบค่ะ
น่ารักอ่ะ
เออเออ
เออ
ค่ะ
อ่าวันนี้
โอเค
วันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
อ๋อก็โชว์ร้องเพลงอะค่ะ
โอเค พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับกับ TCT สี่สองหกครับ
สี่สองหก น่ารัก
Change my life, take me for what I am. 'Cause I never change all my color for you. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I will hold it back again, each page inside. I can run from myself, there's nowhere to hide. Your love I remember forever. You don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you dare? Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you dare? Don't walk away from me. Ooh, don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. Hey, I have nothing, nothing, nothing. If I don't have you. If I don't have you, have you.
ขอบคุณมากค่ะ
คือ TCT สี่สองหกครับ
สี่สองหกค่ะ
กับบทเพลง I Have Nothing จาก Whitney Houston ครับ
ว้าว น่ารักตั้งแต่แนะนำตัว
เออ นะฮะ เอาอย่างงี้ยังอยู่ไหมฮะ
ยังอยู่ค่ะ
เอาโอเค
เอ้ ยอยู่นะ
นี่น่ารักจัง
แชมป์พร้อมที่จะฟัง commentator หรือยังครับ
โอเค
โอเค ไปเริ่มกันที่พี่พิกกี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ
อ่านะครับ
ชอบชอบ
สวัสดีสวัสดีแชมป์นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออคืออย่างแรกนะครับแหมขอบอกแชมป์ก่อนเลยว่าแชมป์นี่เป็นคนที่ร้องเพลงได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ เพลงนี้เนี่ยด้วยทำนองคีย์ที่เป็นคีย์ที่สูงนะครับแชมป์สามารถร้องบีบเสียงโดยใช้เส้นเสียงที่เป็นเส้นเสียงลักษณะของเป็นความเป็นผู้หญิงเนี่ยได้ดีมากดูไม่เหมือนกับการบีบเสียงเลยนะฮะเออสุดยอดนะจุดนี้ในเรื่องของการแสดงอารมณ์หน้าตาโอ้โหให้เต็มถ้ามีร้อยให้เต็มร้อยเลยนะครับ
เลยค่ะ <chuckles>
นี่เลยคิดเลยว่าวันนี้เนี่ยอยากได้เห็นโชว์อยากชมการแสดงอย่างนี้ที่เรียกว่าเป็นทาเลนต์จริงๆเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับแชมป์นะฮะก้าวสู่รอบต่อไปอย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะมาต่อกันที่รูมินะโรโรเมยะครับ
ถ้ายังไม่หยุดพูดนะ แช
<laughs>
มป์
จ๋า
เออชอบแชมป์จังอ๋อแชมป์ครับ
ว่าไง
เฮ้ยจะ
เสียงหลง
ครับพี่
บอกว่า
มากเลยอะ
เน็ตดีมาก นี่แหละคือตัวอย่างที่ดี เน็ตดีภาพสวยทุกอย่างโอเคมากในเรื่องอินเทอร์เน็ตก่อนนะ ดีมากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยว่าอินเทอร์เน็ตและภาพดูชัดมากและดู
ค่ะ
มีการคุยกันได้ตลอด แชมป์โอเคนะ
โอเค
เห็นไหมมีการพูดโต้ตอบกันได้
เออชัดเจนมาก
แชมป์อยากให้ไปเช็คตรงหนังยางนะคะ ว่าขาดหรือยังนะคะ ดูท่าทางบีบเสียงขนาดนี้หนังยางน่าจะขาดนะคะ
ค่ะ
เดียทำไมเดียยังไม่เช็คหนังหน้าเดียเลยให้น้องไปเช็คหนังยางทำไม
พวกเดียวกันด้วย
ไม่แรง
หนูคะ หนูพูดแทรกพี่ก็ตบค่ะหนูคะนะคะ ชอบภาพทุกอย่างดีมาก ดนตรีเพราะจังเลย แล้วก็คอรัสดีมากเลย ทุกอย่างเอาไม่เกี่ยวแล้วอ่ะไป ต้องหลับตาฟังนะแชมป์ คือพอแชมป์ร้องประโยคแรกมาปุ๊บหลับตาฟังเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเราได้ฟังนักร้องที่แบบบรอดเวย์อ่ะ ซึ่งฉันไม่ชอบไม่ไม่คุ้นชินฉันชินกับจินตลาภูลาภแต่ว่าเธอทำให้ฉันรู้สึกฉันอยากจะฟังเพลงสากลมากๆอ่ะ
ว้าว
แล้วก็เสียงดีแต่ขอรอบหน้าถ้าเข้ารอบอยากเห็นแชมป์ในรูปแบบที่จัดเต็มหน้าผมชุดกับเพลงใหม่ที่ดูอลังการกว่านี้ เชื่อว่าแชมป์ทำได้และแชมป์จะเลิศที่สุดใน Thailand Cam Talent จ้า
ว้าว
อ่ะคนสุดท้ายครับผม ส้มจาก Thailand Most Famous ครับ
นี่ <laughs> จาก Liketv ค่ะ
แข่งกันแข่งกัน
แชมป์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเธอสวยมากเลยนะคะ แชมป์ขา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาน่ารักที่สุดเลยแชมป์คือ
ค่ะ
แค่พี่เห็นปากแชมป์พี่ก็ฟินแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้
คือปากแชมป์เนี่ย <laughs> คือไม่เวลาแชมป์ร้องเนี่ย
ตัดสายมันทิ้งสิ
ไม่ใช่ เวลาแบบว่าเวลาแชมป์ร้องเนี่ยออกเสียงหรือว่าอะไรเนี่ยมันได้ตรงทุกอย่างเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าฟังแล้วแบบมันเคลิบเคลิ้มยังไงก็ไม่รู้ว่า
เออ อืม จริง
ค่ะ
อย่างอื่นนะคะติดนิดนึงก็คือ <laughs> พี่ดูแต่โดเรมอนด้วยแหละ พี่รู้สึกว่าพี่เห็นโดเรมอนพี่ขัดใจโดเรมอนอย่างเดียวครั้งหน้าเราเจอกันขอฉากหลังเป็นสีดำแล้วก็
ผ้าเลื่อมผ้าเลื่อม
แต่งตัวให้มันแบบจัดเต็มสมชื่อ
เนาะ อืม
หรือว่าแนะนำอีกอย่างลองไป
ค่ะ
cover เพลงที่แบบมันดัง ๆ แล้วลง YouTube นะ รับรองว่าดังแน่ๆเชื่อ
จริง
แตงโมแตงโมแตงโม
พี่
ไม่คุณจินตลา
แตงโมลูกโตอ๋อไม่ได้
พี่มิกอย่าเอาเพลงตัวเองมา สุดท้ายค่ะแชมป์ขาอยากจะบอกว่าแชมป์สมชื่อมาก สุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
เอาล่ะนะฮะ ขอบคุณแชมป์ครับ TCT สองสี่สองหก
ขอบคุณมากค่ะ
สองหกค่ะ
เคยนะฮะ